โอ้ยเสร็จแล้วยัง
ฮ่าปวดท้องจังเลยอ่ะ
ทำอะไรก็เหนื่อย นายเป็นอะไรทำไมสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
ฉันไม่ได้ถ่ายมาห้าวันแล้ว
ทำไมนายไม่กินผักเยอะๆล่ะ
ฉันไม่ค่อยชอบ มันเหม็นเขียว แถมยังขมอีกต่างหาก แล้วนายเป็นอะไรอ่ะ สีหน้าไม่ค่อยดีจัง
หมอบอกฉันว่าฉันเป็นโรคอ้วนอ่ะ ให้งดขนมและของหวาน ให้เปลี่ยนไปกินผักแทน แล้วฉันก็ไม่ชอบกินผักเหมือนกัน
ฮ่า
ตรงนี้สิ เรามีเมนูอาหารที่เกี่ยวกับผัก แต่ไม่มีผัก รับรองจะอร่อยแน่นอน
จริงนะ
จริงนะ
จริงสิ
แน่
แน่นะ
นะ
แน่สิ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วหรอก ปะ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 เธอเธอ มีเมนูอาหารมาแนะนำไหม เพื่อนเราไม่ชอบกินผัก
มีสิ Veggie nuggets ไง ไปเราไปทำให้เพื่อนทานกัน
Veggie nuggets มีวัตถุดิบดังนี้นะคะ หนึ่ง มันฝรั่ง มีวิตามินซีที่ดีเยี่ยม ช่วยบำรุงกระดูก เสริมภูมิคุ้มกัน สอง แครอท ช่วยบำรุงกระดูก ฟัน เหงือก เล็บ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย บรรเทาอาการท้องผูก สาม ข้าวโพด มีสารอาหาร บำรุงกระดูกให้แข็งแรง สี่ กระเทียมหัวหอม ช่วยต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ห้า อกไก่ ให้โปรตีนสูง สร้างกล้ามเนื้อ ช่วยคุมน้ำหนัก ขั้นตอนการทำนะคะ หั่นแครอท หัวหอมใหญ่ มันฝรั่ง เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำไปต้มในน้ำร้อน นำแครอท หัวหอมใหญ่ มันฝรั่ง กระเทียม ข้าวโพด อกไก่ ลงไปปั่นในโถปั่นให้เข้ากัน จากนั้นใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ ใส่แป้งข้าวโพดสองร้อยกรัม คลุกให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนพอดีคำ นำไปชุบแป้งสาลี นำไปชุบไข่ไก่ และชุบเกล็ดขนมปัง จากนั้นนำไปทอดโดยใช้ไฟอ่อนๆ เมื่อ Veggie nuggets เริ่มเหลือง สะเด็ดน้ำมันแล้วตักขึ้นใส่จานได้ค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มหรือซอสตามชอบ ได้ทั้งความอร่อยและสารอาหารค่ะ
อ่ะ ลองกินดู โอ้นี่ผักจริงๆเหรอ
ก็ใช่ไง อ่ะกินเลยกินเลย
อืม
ถ้าดีอย่างนี้เราก็กินผักได้แล้วสิ
ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่ได้คงท้องผูกอีกแล้วสิ Veggie nuggets
สุดยอด
สุดยอดเลย
เฮ้ยกินด้วยสิ